สวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมไร่อ้อยสมใจอยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะพูด คุยกันเรื่องอ้อย นะครับกับพวกเราชาวไร่อ้อยเนี่ย หรือว่าสายหวานอ้อยคั้นน้ำทุกคนนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ โดน เขาเรียกอะไรนะครับคือโดนลูกหลงนะครับเสียชีวิต นะครับที่ บริเวณแถวชายแดนนะครับแล้วก็ เสียขอแสดงความเสียใจกับ พี่น้องทหารหาญนะครับที่ได้ใช้ชีวิต แลกชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ ก็หลายท่านด้วยกันนะครับขอแสดงความเสียใจ และก็ขอสดุดีทหารกล้า ทุกๆท่านนะครับที่ ปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับให้ พวกเราที่อยู่แนวหลัง ได้อยู่กัน นะครับนอนหลับสบายกินอิ่มนอนหลับกันนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขานะครับไม่มีทหารหาญลวกของชาตินะครับ ก็ พวกเราก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงนะครับศัตรูภายนอกมันเยอะนะครับ ไม่ว่าศัตรูไกลหรือใกล้นะครับ ก็ มีพี่น้องทหารเนี่ยแหละครับก็ช่วยปกป้องคุ้มครอง นะครับให้พวกเราชาวไทยทุกคนได้ อยู่กันนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าเสียใจมากๆนะครับก็คือ อ่า ผู้บริสุทธิ์นะครับประชาชนคนธรรมดา ผู้บริสุทธิ์นะครับต้อง มาเสียชีวิต กับ พวกมหาโจร นะครับ พวกนี้มันไม่ ไม่มีจิตใจ นะครับจิตใจไม่ได้เป็นคน นะครับโดยเฉพาะพวกนี้มันก็จิตใจมันก็ไม่ได้ เป็นคนเหมือนกับคนไทยเรานะครับ คนไทยเรามีน้ำใจ มีน้ำใจนักกีฬา มีไม่มีสันดานแบบมหาโจรแบบนั้นนะครับ คือการฆ่าบริสุทธิ์การยิงโรงพยาบาลโรงเรียน นะครับหรือว่าสถานที่ต่างๆซึ่งไม่ใช่สถานสถานที่ตั้งของทหารนะครับ ก็คือมันมันมัน มันไม่ใช่หลักการนะครับไม่ใช่หลักการที่ ทำสงครามกันนะครับก็คือในภาวะสงครามนะครับโรงพยาบาล หรือว่าที่ประชาชนต่างๆนะครับ ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับเขาจะไม่ทำกันนะครับ แต่นี่คือสันดานโจร นะครับที่ทำกันแบบนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็ มาปลูกอ้อยนิดหน่อยนะครับมาปลูกอ้อย ปลูกแค่สองหลุมวันนี้นะครับก็คือ บริเวณแถวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือมันเป็นอ้อยเก่าแก่เก่าเก็บปลูกมาหลายตอนะครับก็คือเก้าตอแล้วนะครับนี่เก้าตอ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับนี่นี่ที่เห็นเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็คือ ผมก็ตัดไป ประมาณสองเดือนแล้วนะครับแล้วก็ เหลือที่ล้างไว้แบบนี้นะครับเหลือต้นแบบเนี้ยก็คือ อ่า ตากแดดไว้นะครับตากแดดไว้แล้วก็ทยอยตัดออกนะครับทยอยตัดออก ก็มีประมาณสามแถวที่เหลือนอกนั้นก็ อ่ามันมันแต่งหมดแล้วนะครับแต่งหมดแล้วแต่เหลือสามแถวนี้นะครับก็คือ ผมจะ โละออกนะครับตัดออกทั้งหมด แล้วก็ปลูกใหม่ทั้งหมดสามแถวนะครับก็ ประมาณสามสิบหลุมนะครับแถวละประมาณสิบหลุมเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ตากแดดไว้นะครับที่เห็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็ต่อไปก็ไม่ได้เอาไว้ทั้งหมด ก็คือที่บริเวณแถวนี้นะครับ เป็นที่ที่ว่า ผมปลูกครั้งแรกเลยนะครับปลูกครั้งแรกเลยเมื่อ อ่าแปดปีที่แล้วแปดเก้าปีที่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตอที่เก้าแล้ว ที่ตัดไปนะครับ ทีนี้ผมปลูกครั้งแรกเนี่ยก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แล้วครับก็คือปลูกแบบอ้อยโรงงานนะครับ อ้อยโรงงานคือใช้รถไถชักเป็นร่องแล้วก็วางท่อนพันธุ์ แล้วก็วางชิดกันมากนะครับชิดกันมากเลยก็คือวางห่างกันแค่แต่ละหลุมห่างกันแค่ห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซน ทีนี้ อ้อยคั้นน้ำนะครับพอเรา ปลูกชิดเกินไปนะครับพอระยะยาว มันก็ไม่ดี นะครับเราก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ พอระยะยาวเนี่ยอ้อยมันจะขึ้นติดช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 ิดกันหมดนะครับแล้วก็จะไม่สวยงามเลยนะครับเพราะว่า พอสมัย ตอนมันเล็กๆนะครับเพื่อนๆตอนเล็กๆเราเพิ่งปลูกใหม่ๆไอ้ห้าสิบเซนเนี่ย เรานึกว่ามันห่างแล้วนะครับเพราะว่าอ้อยมันยังไม่โตตอนเล็กๆเรานึกว่าห่าง นะครับซึ่งตอนนั้นก็ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ ก็นึกว่า ปลูกห้าสิบเซนเหมือนอ้อยโรงงานเนี่ยมันก็ใช้ได้ แต่พอเราปลูกนานๆเข้านะครับก็ได้เห็นได้รู้ได้ดูได้ สัมผัส นะครับประสบการณ์ทำไปเรื่อยๆก็ได้รู้ว่าการปลูกอ้อยคะน้ำนะครับ แทนที่เราจะปลูกมากมาก อ่าแทนที่จะปลูกมากได้มากนะครับ มันก็จะกลายเป็นปลูกมากได้น้อยนะครับ พอรุ่นต่อๆมาอ้อยของเราก็มันจะขึ้นสเปะสปะคือไม่สวยงามนะครับเพราะมันชิดกันเกินเบียดกันเกินนะครับแล้วก็แต่ละต้นแต่ละลำมันก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอ้อยตอพอยิ่งไว้นานๆมันก็จะยิ่งขึ้นเยอะหน่อขึ้นเยอะมากขึ้นมากขึ้น พอหน่อมากขึ้นมากขึ้นอ้อยก็จะเล็กลงเล็กลง นะครับเรามันจะเบียดเสียดกันมากนะครับแต่ละกอมันจะขึ้นมา ยี่สิบสามสิบ ลำก็ทำให้มันเบียดเสียดกันแล้วก็ทำให้อ้อยของเราเนี่ยลำเล็กนะครับ ก็เลยแถวนี้ผมก็ อ่าโละออกทั้งหมดแล้วเหลืออีกสามแถวเองนอกนั้นก็ทำใหม่หมดแล้วนะครับผมเปลี่ยนแปลงกันทุกปีเลย นี่ เนี่ยมันอย่างแถวนี้นะครับก็คือเนี่ยตัดออกไปหมดแล้วแถวหนึ่ง อันนี้ตัดโละออกหมดแล้วนะครับยังอีกสองแถวเนี่ยที่ยังโละออกไม่หมดนะครับ สองแถวนี้นี่ตัดล้างกอหมดแล้วนะครับแล้วก็ อ่ารอปลูก ทีนี้ไอ้สายพันธุ์ใหม่ที่จะปลูกนะครับก็คือ นี่ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับ ทีนี้ ที่ผมรอยังไม่ปลูกเพราะว่ามันไม่มีสายพันธุ์แล้ว <laughs> ปลูกฝั่งโน้นขยายพันธุ์ฝั่งโน้นไปหมดแล้วทีนี้เหลือรอรุ่นใหม่ที่จะขึ้นนะครับรอรุ่นใหม่ที่จะขึ้นก็จะใช้สองแถวเนี้ยนะครับเปลี่ยนเป็น น้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับก็คือของเดิมเนี่ยก็จะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบ นะครับแต่เนี้ยจะเป็นบุตรสุพรรณบุรีห้าสิบคือปลูก แรกๆเลยนะครับสมัยปลูกอ้อยใหม่ ตอนแรกๆเลยก็ปลูกจริงเนี้ยเป็นสุพรรณห้าสิบ นะครับก็สามแถวนี้ก็คือจะขยายเป็น น้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหานิดก็คือรอพันธุ์แค่นั้นเองนะครับก็คือ รอการเจริญเติบโตของ ของสายพันธุ์อยู่นะครับก็คือมันมันเพิ่งโตมายังได้ไม่กี่ปล้อง ก็พอดีนะครับก็คือ เราตากแดดไอ้เนี้ย ตากแดดไว้ ไอ้ของเดิมตอเดิมที่เหลือเนี่ยพอแก่พอดีเราก็สามารถได้ตัดทิ้ง ตัดพาพาไปคั้นแล้วก็ตัดโละออกไปทั้งหมดเลยนะครับบริเวณแถวเนี้ย เนี่ยจะโละออกทั้งหมดเลยแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับ อ่า ผมก็ขุดหลุมเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้แค่สองหลุม นะครับสองหลุม ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพอดีบังเอิญมันมีเหลืออยู่ต้นเดียวแล้วนะครับผมก็ตัดมาตัดสดๆนะครับปลูกสดๆนะครับ ก็ไว้ขยายพันธุ์กันต่อ นะครับก็คือ การปลูกอ้อยสดๆนะครับเพื่อนๆทางที่ดีที่สุดเนี่ยครับขุด หลุมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ขุดกว้างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดินมันแข็งมากฤดูแล้ง ก็ขุดประมาณห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับจากนั้นก็ รดน้ำตีเป็นขี้เลนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็ วางท่อนพันธุ์ นะครับก็คือการปลูกแบบนี้ก็คือเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าเราตัดสด เราไม่ได้บ่มอะไรนะครับไม่ได้บ่มตัดสดเราก็ เพื่อความชัวร์ว่ามันงอกแน่นอน นะครับเราก็ ตีขี้เลน นะครับตีให้เป็นเลนใส่น้ำแบบนี้ก่อนทีนี้ผมก็พอดีหนึ่งต้น ผมก็ตัดได้หกท่อนนะครับก็เลยจะปลูกให้หมดไปเลย อ่าลงหลุมละสามท่อนนะครับ ลงหลุมละสามท่อน เพราะว่ามีอยู่หกท่อนทีนี้มันมีที่ปลูกแค่ อ่าสองหลุม นะครับมี ที่ปลูกแค่สองหลุมก็ ใส่หลุมละสามท่อนอ่าสามท่อนนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆถ้าเราตัดสดๆไม่ได้บ่มอะไรก็คือเพื่อความชัวร์ให้มันงอกแน่นอนเนี่ย ครับใส่น้ำตีเป็นขี้เลนแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าตีขี้เลน แล้วก็แบบเนี้ย ประมาณ สี่ห้า วัน หรือว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ มันก็จะเริ่มโผล่มาแน่นอนนะครับไม่ไม่ไม่ตายแน่นอนเพราะว่า อ่าอ้อยของเราเนี่ย มันก็จะได้สัมผัสดินสัมผัสน้ำไปเลย นะครับไม่ตายแน่นะครับ แต่ถ้าเรามาลดน้ำทีหลัง ก็อาจจะยังไม่ชัวร์เท่ากับเราตีเป็นขี้เลนแบบนี้ เนี่ยครับ ตีเป็นขี้เลนแบบนี้คือมัน มันงอกชัวร์นะครับงอกชัวร์มันได้สัมผัสเลย <coughs> ได้สัมผัสกับน้ำ กับน้ำกับดินนี่ต้นโคนสุดนะครับโคนสุดอันนี้ปลูกแบบเสี่ยง แต่ว่าตายังดีอยู่ อันนี้ตาก็ยังดีอยู่นะครับท่อนโคนสุด ก็ ใส่ไปก็คือเผื่อ ไม่รู้จะงอกหรือไม่งอกก็ ใส่ไปนะครับเพราะว่าท่อนพันธุ์มันมีอยู่แค่นี้ อ่า นะครับ นี่วิธีปลูกง่ายๆนะครับไอ้นี้ปลูกในหน้าแล้งนะครับเพราะแล้งจัด สามเดือนแล้วนะครับไม่มี ฝนอะไรตกมาเลยเราก็สามารถขุดหลุมลึกๆลึกๆกว้างๆได้นะครับไม่ต้องกลัวน้ำท่วมฤดูแล้ง นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าอ้อยพันธุ์นี้นะครับลำมันยาว ลำมันยาวลำมันสูงก็ปลูกลึกนิดนึงคือกันไว้ก่อน นะครับกันไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ นะครับเพื่อไม่ให้มันล้ม <laughs> ไม่ให้มันล้มนะครับ เออ เป็นอันว่าตอนนี้ก็ เสร็จพิธีนะครับสองหลุมสองหลุมเดี๋ยวก็ปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยฮะที่ตัดไปแล้วเนี่ยไอ้นู้นยังรอรอสายพันธุ์นะครับรอสายพันธุ์เพื่อนๆอ่าสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์วันนี้ก็ ขยายพันธุ์ของผมมีน้อยยังมีอยู่สี่ห้ากอเองนะครับก็กะ ว่าเนี่ยครับถ้าได้สามแถวนี้ก็ มันก็จะได้ประมาณสามสิบหลุมก็จะได้มี สายพันธุ์ต่อไปนะครับหลังจากที่ทดสอบแล้ว ทดสอบสีทดสอบความหวาน อะไรเรียบร้อยแล้วก็ เนี่ยครับเตรียมตัวขยายพันธุ์กัน ทีแรกๆก็ยังไม่กล้านะครับ พอทดสอบเสร็จอะไรเสร็จไม่ว่าสีน้ำรสชาติ อ่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าผ่านทีแรกผมนึกว่าเป็นอ้อย นึกว่าเป็นอ้อยที่เปลือกแข็งนะครับผมผมคิดแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอ้อยโรงงานนะครับ อ่าที่ผลิตมาเป็นอ้อยโรงงานโดยตรงผมก็นึกว่า ลำอะไรมันจะแข็งมันอ้อยโรงงานทั่วไปเหมือนพวกขอนแก่นสามพวกอะไรแบบนั้นแต่พอได้ทดสอบดูปรากฏว่ามันก็เปลือกมันก็นิ่ม <laughs> มันไม่ได้แข็งตามที่คิดนะครับ ก็เลยเนี่ยครับขยายพันธุ์กันต่อ เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเล็กๆน้อยๆวันนี้สวัสดีครับ